สำหรับชุดสาธิตชุดที่ 3 นะคะ มีชื่อว่าชุดสาธิตการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ ซึ่งประกอบด้วย 1. แผงเซลล์แสงอาทิตย์ 2. โคมไฟ 3. โวลต์มิเตอร์ 4. หลอด LED และ 5. มอเตอร์ค่ะ เนื่องจากในห้องของเราไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้แสงอาทิตย์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในชุดสาธิตชุดนี้ เราจึงใช้แสงจากโคมไฟแทนแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ แต่ชุดสาธิตชุดนี้สามารถนำไปใช้ในที่กลางแจ้งกับแสงแดดจริงได้ค่ะ ขั้นแรกเราจะหมุนสวิตช์เลือกอุปกรณ์ไปที่โวลต์มิเตอร์ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราเปิดแสงจากโคมไฟ แผงเซลล์แสงอาทิตย์จะผลิตแรงดันไฟฟ้าได้ 4 โวลต์ ประมาณ 4 โวลต์ โดยดูจากโวลต์มิเตอร์ค่ะ ต่อมาเราจะหมุนสวิตช์เลือกอุปกรณ์ไปที่หลอด LED เมื่อเราเปิดแสงจากโคมไฟหลอด LED ก็จะสว่าง แต่เมื่อเราหรี่แสงจากโคมไฟหลอด LED ก็จะสว่างน้อยลงและดับไปค่ะ ต่อมาจะหมุนสวิตช์เลือกอุปกรณ์ไปที่มอเตอร์ค่ะ เมื่อเราเปิดแสงจากโคมไฟมอเตอร์ก็จะหมุน แต่เมื่อเราหรี่แสงจากโคมไฟมอเตอร์ก็จะหมุนช้าลงและหยุดหมุนค่ะ ในที่นี้ความมากหรือน้อยของกระแสไฟฟ้าจะขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยคือ 1. จำนวนแผงของเซลล์แสงอาทิตย์ และ 2. ความเข้มของแสงค่ะ